ค่ะตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะจากมีแค่เราคนเดียวก็ขึ้นมาเป็น 73 กันแล้วนะคะเขาก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะจนยอดที่เราเพิ่มไปเนาะครบเลยนะคะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะ search คำว่า KM Social ก็ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะสมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะมี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter นะคะแล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะวันนี้เราก็จะอยู่กับTikTok ค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนะคะบริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราเปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยนะคะคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่จำนวนนะคะวันนี้ก็จะเพิ่ม100คนค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะอยู่ที่6กว่าบาทนะคะก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะแสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งรับโบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายเลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะช่องทางต่อไปนะคะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งรับโบนัส 5% มาเติม500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยนะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีแค่เราคนเดียวนะ ก็อย่างที่สถานะบอกไปนะคะ ว่ากำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอไปนะคะ แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเราจนมากเกินไปเนาะเดี๋ยวเราจะตัดภาพมาอีกครั้งตอนที่ยอดคนดูไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะจากมีแค่เราคนเดียวก็ขึ้นมาเป็น 73 กันแล้วนะคะเขาก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะจนยอดที่เราเพิ่มไปเนาะครบเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยเนาะและสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเราก็รอไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะก็ขึ้นมาเป็น77 กันแล้วนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ